แข่งไฟตกสองอัน ระวังรถด่วน
ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหน ใจมันรัก ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไหน ไปตามฝัน ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไงไปเพราะความมันมันเวิร์นมันสปิว
แข่งไฟตกสองอัน
ฟินฟิน fly fishing
ระวังรถด่วน ถ้ารถผมเข้ามาก็ตายอ่ะชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งอะรถผมถ้าเข้ามา
อ่านี่
ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไหน ใจมันรัก ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไหน ไปตามฝัน ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไงไปเพราะความมันในวันไทยตกเมืองไทยเมืองนอกผมอยากจะบอก
ตีปลาเลยครับบังออย ครับมาดูนะครับ นี่เป็นองค์พระนะครับองค์พระสแตนเลสนะครับ อ่ะมาดูกันเป็นอย่างไรนะครับ องค์พระ หลวงพ่อนะครับสแตนเลสนะครับ ก็จะอยู่บนสุดนะครับของ ของวัดนะครับนี่ สูงนะครับโอ เค สวยงาม ที่ครับ วิวทิวทัศน์สวยงาม ชื่อวัดเต็มๆเลยนะครับ โบสถ์สแตนเลสหนึ่งเดียวในโลกนะครับวัดปากลำขาแข้งนะครับ เห็นไหมครับวัดปากลำขาแข้งนะครับ นะครับไอ้ หลวงพ่อในโบสถ์นะครับโบสถ์สแตนเลสครับ ครับนมัสการหลวงพ่อครับ ครับ โอ้
ผมชื่อเบยุเจอ
ย โอ้
ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไป
ครับ นมัสการหลวงพ่อครับ
ได้ไง ใจมันรั
นี่ครับในโบสถ์
ก ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไง
ที่มากรรมหลวงสเลนะครับ
ผมไปตามฝัน ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไงไปเพราะความมันมันมันสปิวดินหน้าดิน ฟินฟิน fly fishing หน้าดิน ฟินฟิน fly fishing ยินดีตอนรับสายป่า สายตกกันทุก คนคนนั้นนะ มาดิครับทำไงให้ใจมันรักตกปลา
สวัสดีครับ
ผมชื่อเบ
เราก็มานมัสการนะครับ พ่อโบสถ์กันเลยนะครับ ถ้ามาที่นี่แล้วไม่ถึงก็ ไม่ได้นมัสการะถือว่าไม่ได้มานะครับ ครับอยู่บนครับไปเลยครับ ครับ เราเคยมาแล้วนะครับเมื่อตอนประมาณปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับ บททะเลเอง
ไม่ว่าจะงานนอนติดไป snakehead casting feeling everything fishing ผมไปไหนอยู่นิ่งจะสิงต่อไป ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไหน ใจมันรัก ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไหน ไปตามฝัน ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไงไปเพราะความมันไม่ว่าไหนตกเมืองไทยเมืองนอกผมที่อยากจะบอกผมไปได้ทุกที่ ไม่นอกคลองบึงอ่างเขื่อนคอยมีเพื่อนเพื่อนผมไปได้หมดเอาไทยสนีลันอันดามันขอให้มีเธอกับฉัน มันสุดๆก็พอ ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไง ผมใจมันรัก ผมชื่อเบยุเจอตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไง ผมไปตามฝัน ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไงผมไปเพราะความมัน ที่เหนือใต้ออกตกเมืองไทยเมืองนอกผมที่อยากจะบอกผมไปได้ทุกที่ ไม้นอกคลองบึงอ่างเขื่อนคอยมีเพื่อนเพื่อนผมไปได้หมด เอาไทยสินิรันดร์อันดามันคอยมีเธอกับฉันมันสุดก็พอพอ จะเหนือใต้ออกตกเมืองไทยเมืองนอกผมแค่อยากจะบอกผมไปได้ทุกที่ ไม้นองคลองบึงอ่างเขื่อนคอยมีเพื่อนเพื่อนผมไปได้หมดเอาไทยสิมิรันอันดามันคอยมีเธอกับฉันมัน มัน
แข่งไฟตกสองอัน
ผมชื่อ BELL YUTYA ตกมาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไง
ระวังรถสวน
ไปเพราะความมันเหมือนงานสปิวลิวหน้าดิน ฟินฟิน fly fishing หน้าดิน ฟินฟิน fly fishing ยินดี ต้อนรับสายป่า สายตกกันทุก คนคนล้านนา มาดิครับทำไงให้ใจมันรักตกปลา ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่
กลับแล้วบ๊ายบาย
ผมไม่ไปได้ไงไปเพราะความมันมันเหมือนงานสปิวลิวหน้าดิน ฟินฟิน fly fishing หนึ่ง ผมตกปลาไม่แบ่งค่ายผมไปไหนยกมือไว้ผมตกทั้งเนื้อเป็น เหยื่อกองผมรับนับรองพร้อมทุกแนว ผมตกปลาก็เคยแห้วผมเคยไปแล้ว